สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปกินข้าวซอยน้ำเงี้ยวที่อร่อยมากๆเลย ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านสันทรายใหม่อำเภอแม่สายไปทางสะพานสองครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าด่านนะครับ ถ้าเราเลาะเลียบไปเส้นนี้ไปทางสะพานสองบ้านสันผักหีสันทรายก็จะเจอร้านข้าวซอยอร่อยมากๆเลยอย่าตามผมมาได้เลยครับ อันนี้น้องเก่งเป็นเจ้าของร้านน้ำเงี้ยวพันปี
ครับ ครับผม
เปิดอยู่ที่บ้านสันทรายใหม่หมู่ที่สามเนาะเอ้ยซอยสาม
ครับหมู่สิบเอ็ดซอยสาม
ซอยสามหมู่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศร้านนะอะไรขายดีที่สุดอะเก่ง
ก็หลักๆเป็นน้ำเงี้ยวแล้วก็ตอนนี้บุกเบิกเรื่องข้าวซอยไก่
เป็นน้ำเงี้ยว ข้าวซอยห่ออันเดียวกันไหม
ข้าวซอยห้องครับ
ข้าวซอยไก่ที่ใส่กะทิ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเงี้ยวนี่ไม่ใส่กะทิ
น้ำเงี้ยวไม่ใส่ครับ
หายากเลยงั้นน้ำเงี้ยวที่แบบพอดีแบบนี้ปกติมันจะโดดไปเค็มหรือไม่ก็เผ็ดเลย
ครับ
แต่ร้านนี้จะพอดีนัวๆพอดีไม่รู้สูตรมาจากไหนสูตรเชียงตุงเหรอ
ก็สูตรสูตรของทางร้านเองครับผมสูตรของทางร้านเองครับเป็นของน้าตั้งแต่
สูตรทางร้านเองเลย อืม
สี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับตั้งแต่แกยังไม่เสีย
ครับ อืม อร่อยนะฮะต้องตามมากินนะนี่จะเป็น signature ของแม่สายเลยจริงๆคือรสชาติดั้งเดิมอะเนาะ
ครับ
ร้านอื่นมันจะโดดโดดมากคนที่ชอบแบบนัวๆกำลังดีเนี่ยร้านข้าวซอยพันปี
ครับ
อันนี้เส้นข้าวซอยเนาะ
ครับ
อ่าเส้นข้าวซอยครับ เราสั่งข้าวซอยไป ชามเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
อันนี้สามสิบบาทเองครับ
สามสิบบาทอ่ะ
ครับ
ถือว่าถูกนะเพราะร้านอื่นเขาก็
ถูกถูกมาก
<laughs>
<laughs> ต้นตำรับไม่มีแพงกว่านี้
อันนี้อีกเจ้าหนึ่งอ่ะ อืมข้าวซอยแสดงว่าข้าวซอยข้าวซอยขายดีเนาะ ขนมเส้นไม่กี่นิดเดียวเองอะ
ครับ
เส้นข้าวซอย เส้นข้าวซอยกับกับก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันไหม
เหมือนคล้ายๆกันครับแต่ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าบางคนเขาก็ใช้กิน
เส้น
บางคน
บางคนก็ใช้นี่แหละ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันจะเป็นน้ำมัน
เอาเป็นน้ำมัน
มันจะมีมันเคลือบอยู่ใช่
สามารถใช้แทนกันได้เหรอ
ได้ครับแล้วแต่คนชอบ
อืม แล้วแต่คนชอบ
ครับ
ถ้าเส้นมันเป็นก๋วยเตี๋ยว
ครับแต่ว่าเวลาจับตะเกียบมันจะลื่นนิดนึง
อืม
เส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะมีความมันอยู่
ต้องใช้ช้อนนะเนาะ
ใช่ช้อนส้อมช้อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนทานอร่อยก็บอกว่าอันนี้อร่อยกว่าอะไรเงี้ย
อืม เป็นก๋วยเตี๋ยวนะต้องลวกก่อนไหมไม่ต้อง
ครับ ถ้าลวกก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ลวกเพราะน้ำ
เอามัน
น้ำเงี้ยวมันเดือดอยู่แล้ว
อันนี้น้ำเงี้ยวเราต้มตลอดเนาะ
ครับผม พอน้ำเงี้ยวเดือดปุ๊บเราก็เอานี่ใส่ราดลงไปเลย
โอเคได้เลย โอ้เสียดายไม่ได้กินไส้อั่วเนาะหมดหมดทุกวันเลยเหรอ่ะ
<laughs> หมดทุกวัน
อันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวนะฮะ ก็จะอุ่นไว้ตลอด
กระดูกยังไม่ค่อยเปื่อยดี
แล้วเหมือนทำซุปอะเนาะ
ครับ
ทำทำไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
อืม
พอมันเดือดได้ที่เราก็เบาไฟลงมันก็มันก็จะอ่อมอยู่แต่น้ำมันก็จะไม่เปลี่ยนนะทีนี้
อืม หมดไหมเนี่ยวันนี้
หมดหมด
หม้อนี้นะ
หม้อนี้หมดบางทีก็เติมสองรอบ
เสร็จ โอ้
หนึ่งรอบสองรอบรอบสอง
ถึงร้อยชามไหมวันหนึ่ง
พูดไม่ถึงครับเพราะว่าเราจะให้เยอะมากให้ลูกค้าอิ่มเลย
เออจริงเลยได้อิ่มเลยนะ อันนี้ของพี่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเอาให้พี่ผู้หญิงกันก็ได้นะ
อ่าได้ได้
เพราะว่า
ลูกค้าประจำ <laughs>
ก็ พี่ทำงานแป๊บนึง
อืมอ๋อได้อันนี้เป็นหมูเนาะหรือเนื้อ
หมูหมู
อืม
เราจะใช้หมูอย่างเดียวเราจะไม่มีปลาปนไม่มีเนื้อปน
ไก่ก็ไม่มีเนาะ
ไก่ก็ไม่มีครับ
อืม โอเคอันนี้จะเป็น
อันนี้ถูก
อ่าแล้วก็อันนี้ของพี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ดอกงิ้วนี่ก่อนจะต้มนี่ลวกลวกก่อนไหมหรือว่าแช่น้ำก่อน
ไม่ต้องครับล้างแล้วก็แช่น้ำไว้คืนนึง
อืม
จะให้ดีคืนนึง
แล้วก็มาต้ม
พี่ชอบทานไหม
ถ้าชอบมัน
อันนี้อันนี้มันจะเหนียว
กรึบกรึบดี
แต่ อันนั้นเอาให้พี่ผู้หญิงกัน
มันจะกรึบกรึบดี
ครับอันนี้มันจะแข็งเลยนะพี่
กระดูกอ่ะ
ครับ
โอเค โอ้หอมมากเลย
กระดูกจะขาดไม่ได้ถ้าร้านอื่นจะนิยมใช้ ตีนไก่แต่เราไม่ใช้
อืม
เพราะว่าบางคนเขาเป็นโรคเกาต์เป็นอะไรเงี้ยคนแก่ไม่ไม่ทานเลย
ไม่ทานกระดูกอ่ะ
ครับหมูไอ้ไก่นะ
อืม แล้วก็หยิบ
ที่ผักสด ครับผม
ถั่วงอก ตอนนี้เราก็ได้ข้าวซอยน้ำเงี้ยวมาแล้วนะฮะที่ร้านข้าวซอยน้ำเงี้ยวพันปีครับผมลักษณะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราบีบมะนาวหน่อยนะเพิ่มวิตามินซีให้กับอาหารเราวันนี้เราก็สั่งเป็นเส้นข้าวซอยนะฮะเส้นข้าวซอยเลยแบบนี้เลย ที่ <laughs> signature ขาดไม่ได้ก็คือน้ำงิ้วดอกงิ้วหรือว่าดอกงิ้วนี่แหละนะฮะมันจะหนึบๆหน่อย มาอย่าคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ชามนี้สามสิบบาทบอกว่าถูกมากๆเลย ตอนนี้เราก็ได้ข้าวซอยน้ำเงี้ยวมาแล้วนะฮะแล้วเราก็ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเพราะว่ารสชาติเขาอร่อยอยู่แล้วบีบแค่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวอย่างเดียว ที่ชอบก็คือว่าดอกงิ้วนะกินกับเส้นนี่มันเข้ากันมากเลย รสชาติก็กลมกล่อมกำลังดี ซึ่ง รสชาตินี้ถูกแล้วเพราะถ้าเราเพิ่มจากจะเพิ่มเผ็ดแล้วก็เติมปรุงเพิ่มเค็มก็เพิ่มปรุงอะไรเงี้ยมันต้องมาทำแบบจืดๆจางๆไว้ก่อนแบบนี้นะครับ อร่อยครับใช้ได้ สามสิบบาทนี่คืออิ่มเลย
นิสัยอยู่ที่ร้านเมื่อก่อนอยู่ร้านอาหารที่กรุงเทพอย่างเงี้ย
อืม
พอเรานิ่งก็จะโดนหัวหน้าด่าเลย ต้องหาอะไรทำ
<laughs>
ใต้ เหมือนว่าบ้านหลังนั้นเขาทำอยู่ใต้ต้นงิ้ว
ครับ
งิ้วหนามงิ้วดอกแดงเงี้ย
อ่าแดง
ก็ตั้งอะไรทิ้งไว้แล้วดอกนี่มันก็ร่วงลงไปในหม้ออะไรประมาณ
ๆอ๋อ กลายเป็นดอกงิ้ว
ใช่แล้วก็น้ำพริกอะไรที่เขาเหลือนะน้ำพริกอ่องน้ำพริกอะไรเขาเหลือเขาก็เทใส่
อืม
คือครอบครัวเหมือนเขาไม่ไม่ค่อยรวยนะ
ครับ
ครับกระดูกไม่มีที่จริงไม่มีไม่มีหมูสับไม่มีหรอกมีกระดูกมัน
อืม
ขอกระดูกขอเลือดมาอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็ตั้งหม้อทิ้งไว้น้ำดอกงิ้วก็ร่วงลงไปน้ำก็เลยออกสีแดงขึ้นมา
อืมอ๋อที่
เห็นน้ำพริกอ่องเหลือก็เทลงไปก็กลายเป็น
เป็น
ประมาณนี้ที่เท่าที่ผมได้ยินประวัติคร่าวๆมา
ครับ
ครับผม
อันนี้สูตรเชียงรายเลยเนาะ มันจะมัน
จริงๆมันเป็นของเชียงตุง
อ๋อเหรอเราเรามาจากเชียงตุงเหรอ
ของไทยใหญ่เลยของ ครับของฝั่งนู้นเลยแต่ว่าน้าเนี่ยเป็นคนบุกเบิกน้านี่เป็นคนคนคนเมืองคนเหนือ
อืม คนไทยเรือ
ไม่ไม่ใช่
อืม
ต้นตระกูลนี่มาจากเชียงใหม่ประมาณนี้ครับเหมือนโดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อใช่
โดนให้อพยพมาตั้งบ้านแปลงเมืองอยู่ที่นี่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายครับผมแล้วก็อยู่กันรุ่นต่อรุ่นพอมาตกรุ่นเราก็มาบุกเบิกว่ามีเงี้ย
อยู่นี่ ครับ อืม
ก็น้าคงจะไปกินน้ำเงี้ยวอะไรที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ติดใจแกก็เลยมาทำลองขายดู
ครับ อืม ข้าวซอยคือเอาซเอาข้าวมาซอยอ่ะ
เมื่อก่อนเป็นแผ่นใช่
อืม
เมื่อก่อนเป็นแผ่นแผ่นก๋วยเตี๋ยวแผ่น
อ่า
แผ่นบ้านบ้านเมืองเมืองเขาเนี่ยแหละเขาไปหาซอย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 ตามตลาด
ครับ
ครับเห็นยายคนหนึ่งเขาก็ซื้อแผ่นมามาซอย ครับ
เป็นข้าวซอยเนาะ
ใช่
แล้วก็น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเนี่ยแล้วแต่ขึ้นสูตรของแต่ละร้าน
สมัย ใช่
ไม่เหมือนกันเนาะแต่ที่ขายไม่ได้คือดอกงิ้ว
ไม่เหมือนกัน ไม่ไม่จำเป็นครับ
เอ้าเหรอ
บางร้านเขาถ้าเขาไม่ใส่ดอกงิ้วก็คือเป็นน้ำคั่ว
อ่า เอาเป็นน้ำคั่ว
ครับผมน้ำคั่วก็คือจะไม่มีดอกงิ้ว
อ๋อต่างกันแค่ดอกงิ้ว
ใช่
อืม
จะมีน้ำที่ผัด
อืม
เป็นน้ำพริกอ่อง
อืม
แล้วก็ใส่แค่นั้นน้ำกระดูกใส่เลือดก็จะกลายเป็นน้ำคั่วไปจะจะไม่ใช่น้ำเงี้ยว
อืม
ครับผมถ้าน้ำเงี้ยวคือต้องมีดอกงิ้ว <laughs> ใช่ครับ
อ๋อ ดอกงิ้วต้องที่เชียงรายอร่อย <laughs> ต้องสูตรเชียงรายนะ
ต้องสูตรเชียงราย
อืม
ครับแล้วก็ที่กำแพงเพชรดอกงิ้วเยอะมาก
ครับ
แต่ไม่มีค่า
เขาไม่กินกันเหรอ
ไม่กินกินเป็นบางบ้านแต่บางบ้านเขาก็ไม่กินที่จริงมันเป็นยายาระบายอ่อนๆดอกงิ้วครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ อืม จะเหนียวเหนียวกรึบกรึบหน่อยเนาะ
เหนียวเหนียวกรุบกรุบแต่ถ้าต้องเป็นต้องเป็นดอกงิ้วข้ามปีนะครับ
อืม อ๋ออ๋อไม่ใช่เก็บ
คือว่าไปเก็บมาปีนี้แล้วมาใช้เลยไม่ได้
เราต้องทิ้งไว้ก่อน
มันจะเละหมดเลย ครับต้องเก็บตากแห้งไว้แล้วก็เก็บใส่ถุงถุงไว้
อืม
ถ้าของปีนี้ก็คือต้องใช้ปีหน้าถึงจะอร่อย
อ๋อต้องทิ้งไว้ปีหนึ่งก่อน
ใช่
อืมไม่ใช่เราต้องดูดีๆเหมือนกันเนาะงั้น
ใช่ครับ
อืม
ถ้าดอกงิ้วใหม่เราจะรู้เลยถ้าแช่ปุ๊บขึ้นทันทีขึ้นปุ๊บเราไปลงน้ำร้อนเดือดๆจะเริ่มฉีกขาดแตกไม่เป็นชิ้น
เละ อ๋อเป็นเละเลยเนาะ
ครับผมครับ
อืมผมนี่ทำมานานรู้รู้เทคนิคเลยเนี่ยใช่ไหม
แล้วน้ำก็จะเหนียว <laughs> น้ำก็จะเหนียวมาก
สิบ
ครับผม
กี่ปีนะสี่สิบเหรอ
อันนี้ถ้าถ้าเริ่มจากแรกๆเลยน่าจะสี่สิบปีได้
โอ้นาน
ตั้งแต่ผมผมเพิ่งคลอดนะ
ครับ
น้าก็เปิดร้านอยู่ที่หมู่เก้าละสันทรายหมู่เก้าครับผม
สันทรายมีสองหมู่เหรอ
มีสองหมู่
สันทรายเก่ากับใหม่เหรอ่ะ
ครับผม
อืม
สันทรายดั้งเดิมกับสันสันทรายใหม่ที่จริงก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเริ่มขยายตัวหมู่บ้านขึ้นมากขึ้น
อืม สันผักหีก่อน
สันปะงี้ก็มาที่จริงเป็นบ้านพี่บ้านน้องหมดเลยสันมะนะสันทราย
แล้ว เอาละฮะ เลยไปเป็นสันมณะใช่ไหม
ครับสันมะนะแล้วก็เวียงหอที่จริงเป็นบ้านเดียวคือบ้านสันทราย
อืม อ๋อ
ครับผมแล้วก็ปลีกย่อยออกไป
อืม
สันปะงี้ก็มีต้นผักเหือผักงี้เยอะเขาก็เลยแบ่งพอแบ่งเสร็จปุ๊บก็เอาเอาชื่อต้นไม้นั้นเป็นชื่อหมู่บ้านไป
ผักนี้ อ่า อืมแต่นี่เป็นเป็นคนเมืองเนาะ
คนเมืองคนเหนือ
หรือว่าคนลื้อคนคนยองคน
เอ่อจริงๆนี่ คือมันจะเป็นร่นไปร่นมาครับระหว่างเมื่อก่อนนี่เป็นพี่น้องหมดเลยไทยใหญ่ไทย
อืม ครับ ลื้อ
ครับไทยลื้อไทยพม่าอะไรเงี้ยจะเป็นพี่น้องกันหมดคนเหนือคนเมืองแต่ว่าเมื่อประมาณแปดสิบเก้าสิบปีที่แล้วนี่สหก็จะ
ไทยเขินอ่า อืม
เข้มเข้มงวดเรื่องคนที่อยู่แม่สายคือต้องเป็นคนพื้นเมืองคนเหนือคนอะไรจริงๆ
ออกมาจัดระเบียบจัดระบบ
เขาจะใช่เขาจะผลักดันคนเงี้ยวคนไทยใหญ่ออกไป ครับแล้วก็จะแบ่งเขตเป็นแม่น้ำสาย
อ๋อ อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มันเปิด
กว้างแล้ว
เปิดกว้างเป็นอะไรนะเขาเรียก
ร้านเราเปิดทุกวันศุกร์เนาะ
ปิดทุกวันศุกร์ครับ
เราปิดทุกวันศุกร์เปิดทุกวัน
ครับผม เปิดทุกวัน
แต่ปิดวันศุกร์วันเดียว
ครับผม
พักผ่อนนะเนาะ
ครับครับอย่าลืมครับเชิญชวนเนาะมาชิมดูน้ำร้านน้ำเงี้ยวพันปีครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่สันทรายครับผมครับสันทรายซอยสามซอยปากทางเข้าบ่อต่อขอบคุณครับ
อืม